กูจะถามว่า จบม.6 แล้วมึงอยากเรียนต่อที่ไหนวะ
ยังไม่รู้เลยวะ กูไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยอะ
พ่อแม่มึงเขาอยากให้เรียนต่อที่ไหนไหมอะ
เห็นว่าอยากให้เรียนสายหมอนะ เขาบอกมั่นคงดีอะ มึงลองคิดดูดิ คนอย่างกูอะนะ จะไปรักษาใครได้วะ ตัวเองกูยังเอาไม่รอดเลยทุกวันนี้
งั้นมึงมาสอบหมอกับกู
ฮะ อะไรมึงเนี่ย
จริงๆตอนเด็กอะ มึงทำคะแนนได้ดีกว่ากูอีกนะกูจำได้ตอนประถมอะ
นั่นมันประถมง่ายจะตายห่าใครๆแม่งก็ได้เต็มกันทั้งนั้นน่ะ นี่มันม.ปลายแล้วนะเว้ย
มึงดูนี่ก่อน
อะไรอะ
วันก่อนที่ ครูประภาสีเรียกกูไปคุยเรื่องทุนอ่ะ เขาถามถึงมึงด้วยนะ เขาบอกธีรภพก็น่าสนใจ แต่มึงติดเล่นไปหน่อยอ่ะ ถ้ามึงตั้งใจมึงทำได้แน่เพราะมึงหัวดี
เหรอวะ อย่างกูอะนะ
มึงลองดูทางรถไฟพวกนี้ดิ
ทำไมวะ
ชีวิตคนเราอ่ะ มันก็เหมือนทางรถไฟสายนี้เนี่ยแหละ มันคง มีใครบางคนกำหนดเส้นทางเอาไว้แล้วอ่ะ มึงก็มีหน้าที่แค่ เดินตามทางมัน โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะไปสุดที่ตรงไหน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอ็นวะ
ก็ ในเมื่อมันเป็นทางแยกไม่กี่ครั้งอะ แล้วมึงเลือกเดินได้ด้วยตัวมึงเอง ทำไมมึงจะไม่เลือกวะ
แม่ง เฉียบ
ไปสอบหมอกับกูนะ ถือว่า เป็นคำขอที่มึงติดกูไว้อะ
เออ ไปสอบกับมึงก็ได้วะ ยังไงกูก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วถ้าจะเรียนหมอ ลองดูก็ได้วะ
ดีมากB2
8 นาฬิกาในยามเช้านี้ยังมีเธออยู่ข้างกัน เราส่งยิ้มและจ้องตากัน ในยามค่ำคืนที่เหน็บหนาวดวงดาวนับร้อยร้อยเรียงกัน เธอกระซิบเบาๆให้กอดเธอไว้อย่างนี้ต่อไป เก็บทุกวินาที ไม่อยากให้ความทรงจำดีๆนั้นหล่นหาย หรือเป็นโชคดี ที่ในวันนี้ฉันได้กอดเธอไว้ แต่เรามาลองคิดกันดูไหม ในวันที่สองเราไม่ได้บอกรักกัน เราจะจับมือกันส่งยิ้มเหมือนเดิมหรือเปล่าเธอจะอยู่กับฉันตลอดไหม ในวันที่สองเราอ่อนล้า อยากให้เก็บมันไว้ เรื่องราวที่เราสองคนเขียนด้วยกัน
นัด ไอ้นัด นัดนัดนัด บีหนึ่ง
มึงจะไปไหนเนี่ยแต่เช้าเลย
เอ้ากูก็จะไปบ้านมึงไง
ไปบ้านกูไปทำไมวะ
เอาก็กูจะเป็นหมอแล้วอะกูก็ต้องอ่านหนังสือหน่อยสิวะ มาขึ้นมาเร็ว
เออไปด้วยไปด้วย
มาเอามา
ฝากหน่อย นี่
นี่กี่โมงแล้ววะ
กูออกมา7 โมงอ่ะ
เฮ้ยมึงรีบๆขึ้นมา กูจะไปดูช่อง9การ์ตูนเร็ว เฮ้ยไอ้นัทยืนดีๆ
มึงขับดีๆดิ
สบายไปเร็ว
อยู่ๆก็เข้ามา มาบอกว่า
ได้แล้วเดี๋ยวรีบโทรเลยกูอุตส่าห์บอกเฮียว่า เอามาเล่นเกมงูเนี่ย
เออ thank you มากแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นาน
เป็นไงบ้างวะติดปะ
ยังแป๊บนึง จะติดปะวะ เฮ้ย
คุยมึงคุย
ฮัลโหลครับ 104.5 ใช่ไหมครับ ครับ ผมอยากจะขอฝากเพลงให้น้องจ๋าหน่อยครับ โรงเรียน300ยอดสถาพรพิทยาครับ ครับเอาเพลง ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรครับ ผมขอฝากข้อความด้วยได้ไหมครับ ครับข้อความว่า ถ้าพี่หล่ออ่ะอย่ามาง้อแล้วกันนะไอ้น้อง <laughs> ครับขอบคุณมากครับครับผม
มึงนี่นะดูแค้นฝังหุ่นอย่างนะมึง
ไม่อ่ะ อยากแกล้งน้องก็เฉย มึงว่าเขาจะเป็นไงวะตอนได้ยิน <laughs> เออก๋วยเตี๋ยวมึงซื้อร้านไหนเนี่ย
ของแม่กล้องอ่ะ ทำไมวะ
จืดเหมือนเดิม
Expecto Patronum
มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย คาถาอะไรเนี่ย
กูไม่บอก
เอ้า แล้วมาเสกอะไรมั่วๆใส่กู เออต่อไปวิชาอะไรอะเหลือวิชาอะไรอีก
เดี๋ยวติวอังกฤษกันต่อแล้วกัน
โอ้โห ท่องศัพท์อีกละ ของเมื่อวานกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย มีคาถาอะไรช่วยจำได้ป่าวะ กูขออันหนึ่ง
ก็ที่กูเสกให้มึงไง
มึงมั่วละ
กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 ของแบมครับที่คลื่น 104.5 ฟังเพลงกันยาวๆเลยนะครับสำหรับเพลงต่อไปแหมดูท่าทางน้องจ๋าโรงเรียน300ยอดสถาพรพิทยาจะไปทำอะไรใครบางคนแน่ๆนะครับ
มึงหยุดกินก่อน ฟังฟังฟัง มึงใช่เพลงกู ใช่ของกูปะวะ
มีคนฝากข้อความมาครับว่าถ้าพี่หล่ออย่ามาง้อละกันนะไอ้
ของมึงของมึง
มึงว่าน้องเขาเป็นไงวะ
น้องแหมต่อให้เขาไม่รักเราแต่พี่เชื่อนะว่ามี
น้องเขาคงนั่งฟังอยู่อะมึง
แม่งจะเหมือนตอนแม่งเดินออกปะวะหน้าแบบ
คนรักน้องนะจ๊ะ อ่ะ
มึงก็ไปแกล้งเขา
งั้นจัดเพลงนี้ให้เลยไปฟังกันเลยครับกับต่อหน้าฉันจากสามหนุ่มบิ๊กแดนบีม
เชิด
นักเรียนเข้าห้องสอบได้แล้วค่ะ ห้ามนำสัมภาระอื่นเข้ายกเว้นปากกาดินสอแล้วก็ยางลบนะคะ
เอานัดสวัสดี เข้าก่อนนะ
เฮ้ยไอ้นัทเราสอบห้องนี้ป่ะ
อืม
แล้วมึงรออะไรอ่ะ
กูรอไอ้ภพมันอะ
เฮ้ยอีก10 นาทีจะสอบแล้วนะเว้ย
กูว่าจะรอมันอีกสัก5 นาทีอะ มึงเข้าไปก่อนเลย
มึง รีบๆแล้วกันนะ
นักเรียนเข้าห้องสอบได้ค่ะ นักเรียนเช็คชื่อเช็คที่นั่งสอบให้ตรงนะคะเตรียมความพร้อมเดี๋ยวเราจะเริ่มสอบกันแล้วค่ะ เริ่มทำข้อสอบได้ค่ะ เดี๋ยวมาตอนบ่ายนะคะ ตรงเวลานะคะทุกคน
ครับ มึงทำได้ปะ
ก็พอได้วะ
แม่งกูไม่ได้ทำเลยสักข้อโคตรง่ายอะ เดาแม่งทุกข้อ ไม่รู้แม่งออกให้ยากทำไมวะ ไปไหนต่อเนี่ย
ไปกินอะไรก่อนเถอะ
เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้นที่เธอพูดออกมา ไหนว่าจะไม่ลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉัน ไหนว่าเธอจะเป็นเหมือนเก่า ไหน ว่าจะไม่ลอกกันไหนว่าเธอจะมีฉันไหนว่าเธอจะเป็น เหมือนเก่า
พบ
คงจะจริง
ไอ้นัท ไหนว่าจะไม่หลอกกันเปล่า เร็วกำลังอารมณ์กูกำลังได้เลยปะ
เป็นไงบ้างวะ สอบเป็นไงบ้างทำได้ปะ
ทำไมมึงทำแบบนี้
เราเพลงอะไรต่อดีวะ อันนี้นะ อันนี้นะ มา
เอออันนี้ก็ได้อะ
เฮ้ยกูถามมึงอยู่นะเว้ย ถ้ามึงทำแบบนี้อะ
พวกมึงไม่หลอกกันวะ ถึงไหนละไหนว่าจะไม่หลอกไม่ใช่เหรอมาดิ
เฮ้ยมึงตอบกูดิวะมึงทำแบบนี้ทำไมอะ ทำไมไม่ไปสอบ
ก็ กูก็แค่ไม่อยากสอบอะ ทำไมวะ
เฮ้ยนี่มึงเป็นอะไรของมึงอะ
เอ้ยมึงค่อยๆเคลียร์กันแล้วกัน เอ้ยไปเอาของกัน
ไหนมึงบอกว่ามึงจะลอง ไหนมึงบอกว่ามึงจะไปสอบหมอพร้อมกู แล้วนี่มึงทำอะไรของมึงวะ เฮ้ยมึงจะทำแบบนี้มึงต้องมีเหตุผลให้กูบ้างนะเว้ย
นัด ถ้ามึงเป็นเพื่อนกูจริงอะ มึงจะรู้นะเว้ย ว่ากูไม่ได้อยากเป็นหมอ กูอยากเป็นนักดนตรี
กูไม่เข้าใจอ่ะ ถ้ามึงไม่ได้อยากเป็นหมอ แล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่วันที่เราไปทะเลวะ เฮ้ยมึงตอบกูดิวะมึงเป็นอะไรอ่ะมึงตอบกูดิวะ
เฮ้ย มึงเลิกยัดเยียดความคิดของมึงอะ ให้คนอื่นได้แล้ว มึงจำเรื่องที่เราคุยกันเรื่องทางรถไฟได้ปะ กูว่าทางรถไฟของเราอะ แม่งคงถึงทางตันแล้ววะ
หญิง
อ้าวว่าไงนัท หึ
เทอมนี้จะเป็นอะไรไหมอะถ้านัทจะขอให้หญิงมานั่งด้วยกันอะ
อ้าวปกตินัทก็ นั่งกับภพมาตลอดนี่
ไม่มีอะไรหรอกนัทแค่ อยากให้หญิงติวเคมีให้อะ นัทไม่แม่นวิชานี้เลย
หญิงอ่ะไม่มีปัญหาหรอก แต่ภพอ่ะว่าไง
เฮ้ยได้ดิสบายมากนั่งเลยเดี๋ยว เรานั่งนี่ก็ได้
โอเคนะ โอเค แต่ว่านะต้องติวภาษาอังกฤษให้หญิงนะ
อืมได้ดิ วันนี้มีการบ้านกี่วิชา
นัด มีหนึ่ง จะกลับยังอ่ะ กูกลับด้วยดิ
กูบอกหญิงแล้วว่าจะกลับกับมันอะ โทษทีว่ะ
หญิงเลิกเรียนแล้วไปกินอะไรกันดีอ่ะ
น้ำแข็งใสไหม
ก็ดีนะเฮ้ยก็ดีอยากกินอะไรอีกปะ
ร้อนๆช่วงนี้ ไอติม
เฮ้ย
อะไรก็ได้เย็นๆอ่ะ
หญิงอาย เดี๋ยวเราขอแยกตัวไปก่อนนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าว
พอดี มีนัดกับพี่ไว้อะ
อ๋อโอเคไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัย
ไปละ
ไอ้นัท นัท
เอามาหาใครมาหาใคร
อ้าวพี่โน้ตสวัสดีครับ ช่วงนี้พี่อยู่บ้านนะครับ
ช่วงนี้ฝึกงานอ่ะก็เลยมาฝึกที่บ้านเลยง่ายดี
ใช่เหรอครับ ไม่ใช่ว่าพี่ต้ามาฝึกที่โรงพยาบาล300ยอดแล้วตามมา
มึงนี่เสือกแต่เช้าเลยนะ แล้วนี่มึงมารอใครรอยนัดเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ยมันไปโรงเรียนต้องนานแล้วมันบอกว่ามันจะไปลอกการบ้านเพื่อนอ่ะออกไปแต่เช้าแล้ว
ลอกการบ้านนะครับ
ลอกการบ้านเพื่อน
ครับ
มึงก็รีบไปแล้วเดี๋ยวไปสายหรอก
ได้ครับพี่ งั้นพี่โน้ตสวัสดีครับไปก่อนนะครับ
เจอกันเจอกันโชคดี มันไปแล้วออกมาได้แล้ว
ขอบคุณนะเฮียเดี๋ยวไว้ครั้งหน้า เลี้ยงข้าวแล้วกัน
ถึงขนาดปลุกกูตั้งแต่เช้าเพื่อเรื่องแค่นี้นะ มึงรีบไปดีกันเลยกูเบื่อแล้ว
รู้แล้วนะ
มึงก็ด้วยรีบไปเถอะ กูบอกมันไปว่ามึงอะไปลอกการบ้านเพื่อนแต่เช้า พอไปถึงเนี่ยมึงควรจะนั่งลอกการบ้านเพื่อนอยู่แล้วเจ๋งปะ
นั้นไม่เคยลอกการบ้านใครนะเฮียให้แต่คนอื่นลอกอ่ะ
เอาใครจะไปรู้ว่าน้องตัวเองฉลาดขนาดเนี้ย
ไม่เนียนเลยอ่ะ
เออรีบไปโชคดีโชคดี
พวกมึงพวกมึงพวกมึง พวกมึง มะรืนเนี้ยพวกมึงมากันครบๆได้ปะ คือกูจะ ถ่ายหนังสือรุ่นอะ ได้ปะ เฮ้ยพวกมึงอะ ฟังกูก่อนดิคือกูจะถ่ายหนังสือรุ่น
แล้วห้องอื่นอ่ะเขาถ่ายกันแล้วเหรอ
ยังวะเห็นว่าจะถ่ายเดือนหน้ามั้ง
แล้วทำไมห้องเรามันรีบถ่ายจังวะ
เพราะว่าไอ้ ภพมัน
ห้องเราจะได้เท่กว่าคนอื่นไงดีปะ ไม่ต้องเรียนด้วยนะเว้ยเดี๋ยวหาสักคาบหนึ่งเอาไปถ่ายเอาวะ
อัจฉริยะเฮ้ยเจ๋ง
เอองั้นเอาตามนี้แล้วกันนะเราจะได้ไม่ต้องเรียนด้วยเออกูขอครูไว้แล้วเขาให้เราถ่ายได้เลยในคาบเขา ไม่ต้องเรียนเว้ยเวลาถ่ายรูปสวยๆหล่อๆเลย เออแล้ว พวก มึงอย่าลืมนะเฮ้ยอย่าลืมกันนะเว้ยอย่าลืมนะเว้ยมาลืนเนี้ย เออ มึงอย่าลืมเลยตัว
ครูครับขออนุญาตนะครับ ครับ นัท ไอ้นัท ไอ้นัทรอด้วย นัท นัท นัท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 มีเรื่อง เลิกเรียนแล้วรีบไปไหนปะ ไปกินน้ำแข็งใสกันเดี๋ยวกูเลี้ยงเลย
วันนี้พี่ต้ามา กูมีนัดติวหมอกับเขาไว้อะ ทีหลังมึงกลับเลยก็ได้นะ ไม่ต้องรอกูหรอก ฟ้ารอด้วย
ถึงความหลังที่คงไม่ย้อนมา